ตอนประตูขออาศัย
อืม เอ้ยไม่เอาดีกว่า ฉันตัดสินใจแล้วไม่มีทางเปลี่ยนใจเด็ดขาดเลย อ่า
โอ้โหนายขยันเก็บเงินใส่กระปุกดีจังนะ
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเลยต้องเก็บเงินไว้
ออกไปข้างนอกเหรอ
ฉันอยากจะรู้ว่าถ้าออกไปอยู่ข้างนอกแล้วฉันจะอยู่รอดได้ยังไงอะสิ
แล้วยังไงเล่า
ฉันนอนคิดมาทุกวันเลยนะว่าสักวันหนึ่งฉันจะออกจากบ้านนี้ไปแล้วเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ตัวคนเดียวดูแลตัวเองไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่
อือหืออือหือ
พ่อกับแม่จะได้เห็นสักทีว่าฉันน่ะโตแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าเงินมันยังไม่พอเลยอะสิเก็บมาตั้งนานแล้ว
อืม อือหือ อือหืออือหือ โอ้โห เก่งมากนะ
อ้ายอะไรกันเล่า
โอ้โนบิตะนะปกตินายเนี่ยไม่เอาไหนหัวก็ไม่ดีแต่คิดแล้วตัดสินใจได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นฉันจะช่วยนายเอง
จะช่วยออกเงินค่าเช่างั้นเหรอ
ฉันมีเงินซะที่ไหนเล่าแต่ฉันจะช่วยให้นายได้ลองออกไปข้างนอกดูไงเล่า
อ้าว
ฮะที่เนี่ยท่าทางจะใช้ได้นะ
อืมจริงด้วย
เจ้าของที่เนี่ยเป็นคนที่เชื่อโชคลางมากดังนั้นต่อจากห้องเบอร์สามจะเป็นห้องเบอร์ห้าไปเลยยังไงล่ะเราก็เอาประตูขออาศัยมาติดเอาไว้ตรงนี้แค่นี้ก็เป็นห้องของนายแล้วล่ะน่าเห็นมา แปะเข้าไปเลยแถมข้างในก็จะเหมือนห้องข้างๆทุกประการเลย
เออเออเออ
และถ้าถอดประตูออกนะคนข้างนอกก็จะไม่รู้ว่านายน่ะอยู่ที่นี่ด้วยล่ะอ่าแบบนี้เป็นยังไงล่ะ
โอ้โห เออก็
ดีมะ
ยอดไปเลยล่ะโดราเอมอนเอาละฉันจะเริ่มก้าวแรกชีวิตใหม่ในห้องนี้ละ เอาละเตรียมของเสร็จละ แล้วจู่ๆออกจากบ้านไปคุณแม่ก็เป็นห่วงแน่ๆเลยเออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้เป็นห่วงซะมั่งก็ดีแล้วล่ะจะได้รู้สึกว่าฉันไม่อยู่แล้วจะเป็นยังไงฮึฮะต้องทำอย่างนี้
จะ
เฮ้ย ชัยโยได้เป็นอิสระแล้ววิเศษจริงๆเลยเฮ้ยดีจังเลยนะอยากนอนยังไงก็ได้ไม่มีใครมาว่าแบบนี้
โถยเอาแต่นอนแบบนั้นแล้วจะเรียกว่าออกมาคนเดียวได้ยังไงเล่าโนบิตะ
ตายแล้ว นี่พวกเธอเข้ามาทำอะไรในห้องของฉันนะเนี่ย
คุณต่างหากมาทำอะไรในห้องของผม
แต่ว่าที่นี่คือห้องเบอร์ห้าห้องฉันนะยะ
ใครบอกเนี่ยห้องเบอร์สี่
ตายจริงฉันนี่เข้าห้องผิดได้ยังไงกันละแย่จริง ๆ เลย
ต้องถอดประตูออกนะไม่งั้นถ้าใครมาเจออีกแล้วก็แย่แน่ๆเลย
อืม
เอ๊ะแต่ว่าที่นี่มีห้องเบอร์สี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะอ๋อ อ้าว อุ๊ย อุ๊ยไม่มีฮะฮะว้ายอ้าอ้าอ้า
ถ้าคุณแม่รู้ว่าฉันออกจากบ้านไปแล้วจะว่ายังไงนะคงจะเลิกดุเลิกบ่นฉันสักที แล้วบางทีก็อาจจะเพิ่มค่าขนมให้ฉันอีกก็เป็นได้นะ
จะใช่แน่เหรอ
นายเองก็คงปลื้มสิท่าที่ฉันตัดสินใจได้ขนาดนี้ใช่ไหม
อืมก็ไม่รู้สิ
บอกมาเลย นี่ชิซุกะไว้แวะมาเที่ยวที่ห้องฉันนะตอนเนี้ยฉันย้ายออกมาอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวแล้วนะชวนเพื่อนๆมาเยอะๆเลยก็ได้
เนอะ
คงตกใจกันน่าดูเลยนะพวกนั้นน่ะ
อ่านั่นน่ะสินะ
อ๋อทำไมอ่ะแต่
อ๋อเสียงพวกนั้นนี่นะ
จริงๆนะคะ
มันอยู่ที่นี่อ่ะ
สงสัยมากันแล้วล่ะ
ห้องไหนอะ
นี่จริงๆค่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีห้องเบอร์สี่ที่ว่า
โอ๊ย แต่เพื่อนหนูบอกว่าเขาอยู่ห้องเบอร์สี่ที่นี่จริงๆนะคะ
ก็ฉันเป็นเจ้าของที่นี่บอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิเลขสี่เป็นเลขอับโชคเอาละนะถ้ารู้แล้วก็ไปซะ
ว่าแล้วมันเป็นแปลกๆ
อุ้ย
มาหลอกพวกเราได้นะเจ้าโนบิตะตัวแสบเอ้ย
เจอคราวหน้าจะอัดให้น่วมเลย
นั่นน่ะสิ
รีบไปดักพวกนั้นเร็วเข้าเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิพวกเราชิสุกะ ใจแอนยายคุณแม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเราเราไม่กลับไปเด็ดขาดเลยไม่กลับไม่กลับ
อะไรของเขานะเห็นหน้าแม่แล้วจู่ๆก็วิ่งหนีไปแบบนั้นน่ะ
อืมนายน่ะจะนอนแบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่อะฮะโนบิตะ
ขี้เกียจทำการบ้านจังเลยอ่ะ อืมแต่จะไม่ทำก็ไม่ได้ซะด้วยสิเออ ทุกทีที่เจอคุณแม่เอาแต่บ่นบ่นบ่นตลอดเวลาพอไม่มีแล้วเนี่ยมันขาดขาดไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเออแล้วนั่นจะไปไหนอะ
เออ มีธุระนิดหน่อยอ่ะ
ค่ะใครคะนั่นน่ะอ้าวโนบิตะไม่ใช่เหรอ ลูกจะเอาแต่เล่นไปถึงไหนอะการบ้านมีทำไมไม่ไปทำแล้วนั่นจะไปไหนฮะโนบิตะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยได้ยินเสียงแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
อืมอ้าวยอมทำกันบ้านได้แล้วเหรอนายอะฮะ อุ้ยเออเออ นี่ฉันกลับบ้านก่อนนะโนบิตะ
อ้าว
ได้เวลากินของว่างพอดีเลยอะ
เออ อืม เออ เอ๊ะจะว่าไปฉันก็หิวเหมือนกันแฮะ ต้มบะหมี่กินดีกว่า ถ้าบะหมี่ถ้วยหมดแล้วเราจะกินอะไรล่ะ โอ้มันก็แย่สิเนาะเนี่ย ว้ายร้อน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 เฮ้ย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  โอ้ยซักผ้าก็ต้องซักเองสินะเนี่ย
นี่คุณช่วยเบาเสียงวิทยุหน่อยได้ไหมหนวกหู
โอ้ยคุณอะไรของคุณฮะดอกหูนี่มันจากห้องคุณต่างหากแล้วแหมจริงๆเลย
ไม่ใช่สักหน่อยนะคะคุณเปิดเพลงหนวกหูแบบนี้ลูกฉันก็นอนไม่ได้ก็ไม่ดี
อุ้ยวิทยุมันก็สวยสิกับห้องฉันไม่มีวิทยุสักหน่อยนี่
โอ้ยหนวกหูชะมัดเลยนะ ป่านนี้คุณแม่จะรู้หรือยังนะว่าเราออกจากบ้านมาแล้วนะ แล้วป่านนี้จะออกตามหาเราหรือยังนะ แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่แม่ก็ไม่มีทางหาเราเจอหรอก ไปหาที่ที่ให้แม่หาเจอง่ายๆหน่อยดีกว่า อืม
งานยุ่งจริงๆเลยฉันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยคุณแม่ยังไม่รู้ว่าเราออกจากบ้านไปแล้วสักหน่อย ไม่ไหวเลยนะคุณแม่ของเราเนี่ยไม่สนใจลูกเลย
โอ้ยโนบิตะเอ้ยฉันว่าอย่างนายเนี่ยนะอีกนานก็จะดูแลตัวเองได้อะจริงๆนะ
丸い顔の人がいる。長い顔の人がいる。四角い顔の人がいる。三角顔の人がいる。泣いて怒ってだだこねりゃ泣き虫顔になるけれど、でもでも笑ってごらん。みんなみんな丸顔さ。